ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับผม ก็วันนี้ก็จะมีในส่วนของขาจับนะครับ ขาจับกล้องเล็ง ขาทราย แล้วก็เรกกูเลเตอร์นะครับ เป็นเล็กใส่ปืนเพนบอลนะครับผม อุปกรณ์การกีฬานะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมขาจับจะมีอยู่สามตัวนะครับ คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สามนะครับผม มีอยู่สามตัวสามรุ่นนะครับผม โอเค ตัวแรกตัวนี้นะครับผมจะเป็นขาแบบอ่า เยื้อง เยื้องมาด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ สามารถเยื้องสลับได้ ในส่วนของราง ตัวนี้จะเป็นรางขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ สมาชิก ราง ยี่สิบ มิล ท่อด้านบนนะครับ ท่อด้านบนที่ใส่ตรงนี้จะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับผมในส่วนของท่อนะครับ จะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิล โอเค ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับผม ย้ำราง ยี่สิบ มิลนะครับผม โอเค น็อตสามตัวเลยนะครับ ยึดแน่นๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนท่านสามารถติดรางเสริมได้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นราง ยี่สิบ มิล สามารถอ่าใส่เลเซอร์ไฟฉายได้อีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม อ่ะติดเสริมได้อีกนะครับ สำหรับตัวนี้ ขึ้นบนนะครับผม หนึ่งชุด จะแถมประแจหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ก็เป็นยางรัดด้านในนะครับ ยางรัดท่อนะครับ ใส่ด้านใน โอเค ถ้าเอาตัวยางออกก็จะเป็นท่อ สามสิบ ถ้าเป็นเอาตัวยางใส่ก็เป็นเยอะ อ่า ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับ สำหรับขาตัวนี้นะครับผม สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี โอเค ต่อไปนะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของขาจับ อ่า ก้ามปู หนึ่งคู่สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมองล่อศูนย์เปิดนะครับผม หนึ่งคู่ อ่า แบบนี้นะครับ รางนะครับ รางจะจับได้ตั้งแต่ เก้า มิลถึง สิบหก มิลนะครับผม หนึ่งคู่ประแจหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ สองร้อยสามสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม ต่อไปเป็นขาจับ Discovery นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ได้ท่อหลายไซส์นะครับผม ยี่สิบห้าจุดสี่ มิล สามสิบ มิล แล้วก็ สามสิบสี่ มิลนะครับผมแต่ว่าในส่วนของรางจับจะเป็นรางจับ สิบเอ็ด มิลนะครับ โอเค ในส่วนของท่อสลับได้นะครับ สามสิบ ยี่อ่า ยี่สิบห้าจุดสี่ แล้วก็สามสิบสี่มิลนะครับผม หนึ่งชุดนะครับ ก็แถมยางอ่ารองนะครับผม รัดท่อนะครับผม เปลี่ยนไซส์ประแจหนึ่งตัวหนึ่งคู่ สมอคู่ ยึดแน่นๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ของ Discovery สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม ราคาเท่าเดียวกันสำหรับอ่าตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเล็กตัวนี้เป็นเล็กใส่อ่าเพนบอลหรือท่านใดที่ชอบ modify นะครับผม เป็นเล็กอย่างดีนะครับควบคุมแรงดันนะครับผม รับแรงดัน สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับผมอ่ะ ลมออกนะครับ ลมออก หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับสำหรับตัวนี้ลมออก หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ โอเค อย่างดีนะครับผม อย่างดีสำหรับตัวนี้นะครับ สั่งผลิตอย่างดีเลยนะครับผม อ่า เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ตัวนี้ก็มีตัว safety ลมเข้านะครับผม อ่า อันนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกรองด้วยนะครับผม สินค้าที่นำมาขายนะครับผม ก็คัดมาอย่างดี เกรดอย่างดีเลยนะครับผม โอเค ในส่วนของอ่าเล็กนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคานะครับผมอ่าสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับ ในส่วนของ regulator ตัวนี้นะครับผม สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี ต่อไปนะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของขาทรายจะมีสองรุ่นนะครับผม คือรุ่นแรกขาทรายแบบสปริง รุ่นที่สองขาทรายแบบปลดไวปรับองศานะครับผม แบบสปริงนะครับผมก็ยืดได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ย้ำนะครับขาทรายทั้งสองตัวเป็นวัสดุโลหะแข็งนะครับผมไม่ใช่เป็นอ่าพลาสติกนะครับ กิ๊กก๊อกนะครับไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นอ่าโลหะแข็งนะครับผม โอเค รับน้ำหนักได้ทนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะ ยืดได้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ห้า step นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับผม ตรงนี้ติดเป็นหูกระดุมหูกระวินได้เลยนะครับผม หรือท่านใดที่มีรางก็แถมรางไปให้นะครับผม เป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับ แถมให้ฟรีหนึ่งตัวนะครับผม โอเค ประแจหนึ่งตัวนะครับสำหรับขาทรายแบบสปริงตัวนี้นะครับผม อยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูขาทรายแบบปลดไวปรับองศาได้ สำหรับตัวนี้เป็นขาทรายปลดไวนะครับผม อ่า กดตรงนี้ปลดได้เลยนะครับสำหรับรางแถมติดไปเป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับผม ปลดได้นะครับผม อ่ะ ยืดได้นะครับ ความยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ปรับองศาได้นะครับ กี่องศานะครับผม สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศานะครับ สามารถปรับได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค สำหรับขาทรายปลดไวปรับองศาแถมประแจหนึ่งตัว เพราะว่ามีรางแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รางอยู่ในตัว ตัวนี้อยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม โอเค ชัดเจนนะครับสำหรับราคาวันนี้นะครับผม ระบุไปชัดเจนแล้วนะครับผม สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ แอดมาที่ ไลน์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ด้านบนเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม แอดมาสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ